เราจะทำรากผักชีกระเทียมพริกไทยตำพริกไทยก็อยู่ตรงนี้แล้ว รากผักชีอยากจะให้มันบุบก่อนใช้มีดอันเนี้ย แล้วก็ สับไปก่อนเลย แล้วโยนเข้าไปในครก แต่คนส่วนมากไม่รู้ว่ามันนั่งแกะปอกด้วยมีดอันเล็กๆอ่ะเนี่ยแค่ทุบ มันก็จะแกะออกได้ง่ายๆ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งวิธีการใช้มีดทุบตำไปเลยนะครับ ไอ้เจ้ากระเทียมเนี่ย มันก็บุบแล้ว รากผักชีก็ถูกสับก็จะตำได้ง่ายมากเลย ได้ได้ไม่ต้องเสียเวลามาก แล้วก็เวลาใส่น้ำปลาก็ไม่ต้องเยอะนะ ภาษาฝรั่งอันนี้เขาเรียกว่าเมานะ คือคนอย่าไปตำมันจะกระเด็นใส่ตา อ่า นี่พร้อมแล้วครับ นี่ไง ปอกกระเทียมก็ใช้มีดดีละ นะ